สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกลอตโต้ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะวันที่ 7 เมษายน 2563 นะคะ Ad Mai ก็จะมาแนะแนวทางในการที่เราจะเลือกเล่น จาก การออกผลในรอบแรกนะคะของแต่ละวัน ว่าเราจะมีแนวทางในการเล่น อย่างไรดีนะคะ สูตรทุกสูตรที่ Ad Mai ให้ไป ให้จดไว้นะคะ แนะนำว่าให้จดไว้ เพื่อที่เราจะได้ หยิบมาเล่นได้ถูกต้อง สูตรทั้งหมดที่ให้ไปส่วนใหญ่นะคะ ถ้าดูผลและแนวทางจากการออกผลของตัวเลขมาแล้วเนี่ย ในช่วงเช้าเนี่ยจะเดินดีนะคะ ประมาณช่วงเช้าถึงเที่ยงจะเดินดี หลังจากนั้นไปในช่วงบ่ายเนี่ยไม่แนะนำให้เล่นนะคะ คือตัวเลขมันจะไม่ค่อยเข้าใน3รอบ มันจะหลุดไปรอบ4รอบ5นะคะ บางทีก็จะหลุดยาวไปเลยในบางสูตร เพราะฉะนั้นในช่วงบ่ายๆเนี่ยไม่แนะนำให้เล่นนะคะ หรือถ้าใครจะเล่นก็ให้เบาๆ ไม่เล่นไม่ต้องจัดหนักนะคะ แล้วก็ควรจะเล่นอีกทีนึงก็คือช่วง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มไปแล้วนะคะ อันนี้สูตรก็จะกลับเข้ามา เดินดีนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามในคลิปใหม่ๆที่ Ad Mai ลงให้มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เพื่อนๆสมาชิกเลยนะคะ จะได้ดูได้ทันท่วงทีเนาะ เดี๋ยวเราไปดูผลของวันนี้กันนะคะ มาดูผลของวันที่ 7 เมษายน 2563 3 รอบแรกที่ออกผลแล้ววันนี้นะคะ วันนี้มาตองตั้งแต่เช้าเลยนะ วันนี้ ไปดูปฏิทินนะคะว่าเป็นวันอะไร นะคะ ในรอบแรกเนี่ยก็เบิ้ลมาแล้วนะคะ เบิ้ลมารอบที่2ตองมาอีกนะคะ คือเบิ้ลมาก็รูด3ตัวเหมือนกันนะคะ หลังเบิ้ลมารูด3ตัวเนี่ยให้เล่น5 6 7และ1 2 3 2ชุด อันนี้ชุดที่1รูดบน19ประตู5 6 7ชุดที่2 1 2 3 1 2 3เนี่ยจะใช้ได้ทั้งชุดที่มาเบิ้ลและชุดที่มาเรียง นะคะ เห็นอะไรมาเรียงรูด1 2 3ก็ใช้ได้ เห็นอะไรมา เบิ้ลมาก็รูด1 2 3ก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็5 6 7ทีนี้เราจะเล่นยังไงเนี่ยอย่างเบิ้ลมาในรอบที่1รอบที่2ก็เข้าที่1 2 1ชุด1 2 3รอบที่3ก็เข้า5 6 7เพราะว่า รอบที่2มันก็มาตองอีกนะคะ เพราะฉะนั้น ให้สังเกตการเล่นเพื่อลดต้นทุนในการเล่นแอนให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ รอบที่1ไม่ต้องเล่นค่ะ รอบที่1ไม่เล่น มันจะเข้าก็ให้มันเข้าไปให้มันเดินไปนะคะ เรารอเล่นในรอบที่2และรอบที่3โดยให้เราดูในรอบที่1นะคะ ถ้าเราจะเล่น2ตัว ในรอบที่1เนี่ย 3มานะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูผลก่อนผลออกพอดี เมื่อกี้ตามสูตรที่แอดใหม่บอกนะคะ ตามสูตรที่แอดใหม่บอก ในรอบนี้ สูตรนี้นะคะเมื่อพี่น้องแบบคี่มาให้ซื้อแบบลดแต้ม แล้วก็เพิ่มแต้ม ของเลขคี่ก็ต้องลดและเพิ่มแบบคี่นะคะแล้วก็จะต้องเล่น9กับ3เพราะนั้นวันนี้ก็เข้าที่3เห็นไหมคะหามมาอีกแล้ว นะคะเลขหามมาอีกแล้ว วันนี้เป็นวันที่หลายคน เมื่อเบิ้ลหามมาเยอะๆเราต้องเลือกสูตร หลังเบิ้ลมาแล้วสูตรที่เกี่ยวกับเลขเบิ้ลมาเล่นนะคะ อันนี้สูตรนี้เข้าแล้วนะคะก็คือเมื่อเห็น75มา ให้เราเล่น39ก็คือเล่นตัวเลขที่เป็นการลดแต้มเพิ่มแต้ม ถ้าเห็น39มาก็กลับมาเล่น75นะคะคือเมื่อเห็นเลขลดแต้มเพิ่มแต้มมาให้เล่นเลขพี่น้องที่อยู่ตรงกลาง ถ้าเป็นเลขที่อยู่ตรงกลางหรือเลขพี่น้องมาให้เล่นเลขลดแต้มเพิ่มแต้ม นะคะอันนี้ ตอนนี้เดิน เลขเดินมาถึงรอบที่5แล้วนะคะแอดใหม่ก็สรุปว่าวันนี้จะให้ใช้ สูตรที่1นะคะเป็นการลดแต้มเพิ่มแต้ม ลดแต้มเพิ่มแต้ม เลขที่มาลดแต้มเพิ่มแต้มเนี่ยก็จะมีเลขพี่น้องอยู่ตรงกลางนะคะไม่ว่าจะเป็นเลขพี่น้องแบบคู่เลขพี่น้องแบบคี่หรือว่าเลขพี่น้องแบบปกติ นะคะเลขพี่น้องก็คือมี2ตัวนะคะ เลขที่อยู่ลำดับก่อนและอยู่ลำดับหลังนำมาเล่นรูดบน2ตัว19ประตูได้นะคะแล้วถ้าหากว่ามีเลขลดแต้มเพิ่มแต้มมาให้ ก็จะต้องมีเลขที่อยู่ตรงกลาง ที่เราจะต้องนำไปเล่นรูดบน2ตัว19ประตู อันนี้สำหรับคนที่จะเลือกเล่นในการรูด2ตัวบนนะคะ ดูจากตรงไหนสำหรับที่แอดใหม่บอกไปเมื่อกี้นะคะ รอบที่1นะคะ75เลขลดแต้มเพิ่มแต้มของ75ก็คือ9กับ3เลขคี่ก็ต้องลดและเพิ่มแบบคี่นะคะ ผลก็เข้าในรอบที่4นะคะ ต่อไป5 6รอบที่3เนี่ย5กับ6เป็นพี่น้องแบบคู่นะคะ ใช้ลดแต้มเพิ่มแต้ม ก็คือ4กับ7ผลก็เข้าในรอบที่5อันนี้สำหรับคนที่จะเล่น เลขรูดบน2ตัวนะคะก็ให้เล่น ลดแต้มเพิ่มแต้มนะคะ อันนี้คือสูตรที่1ต่อไปสูตรที่2ที่จะให้เล่นได้แต่ว่าเป็นการเล่นรูดบน19ประตู3ตัวนะคะ ก็คือเราจะใช้เลขที่มาเบิ้ล สังเกตจากเลขเบิ้ลนะคะ วันนี้เลขเบิ้ลมาเยอะ ให้เราเล่น2สูตรนะคะ สูตรที่1คือเบิ้ลมาให้รูดบน19ประตู1 2 3 1 2 3เนี่ยใช้ได้ทั้งเลขเรียงนะคะ เลขอะไรมาเรียงก็ตามไม่ว่าจะเรียงคู่เรียงคี่หรือเรียงปกติ รูด1 2 3ก็ได้นะคะ3ตัวตามภายใน3รอบ ชุดที่2ก็คือให้รูด5 6 7ถ้ารูด1 2 3เข้ารอบนี้รูด5 6 7เข้ารอบนี้นะคะ ต่อไปชุดที่2เบิ้ลมาในรอบนี้นะคะ เราก็รูด1 2 3แล้วก็5 6 7ก็เข้าเหมือนกันนะคะ ต่อไปชุดที่3ชุดที่3ก็คือเลขเบิ้ลชุดนี้นะคะ เรารูด5 6 7เข้าละ แต่ว่า1 2 3ยังไม่มา เพราะฉะนั้นรอบ6รอบ7เนี่ยให้เรารูดบน19ประตู3ตัว5 6 7เอาขอไปค่ะ1 2 3ซึ่งผลมันจะไปสอดรับกันกับเลขในรอบที่5นะคะ ที่เป็นสูตรที่1เนาะ อันนี้คือสูตรที่2เลขตามหลังเบิ้ลนะคะ รูดบนเหมือนกัน เลขคนละสูตร มาคนละชุดคนละตัวเลข สามารถเล่นได้พร้อมกันครั้งละ2ชุดนะคะ ไม่ควรเล่นเกินวันละ2สูตร เพราะว่าเดี๋ยวเราจะงงแล้วก็สับสนเองนะคะ เพราะนั้นในรอบที่5เนี่ยมันมีเลขพี่น้องมา5กับ4เพราะนั้น5กับ4เลขลดแต้มเพิ่มแต้มก็คือ6กับ3นั้นแล้วก็ชนกันที่3นะคะ ก็รอดูผลที่จะออกอีก2นาทีข้างหน้านะคะสำหรับวันนี้แอดใหม่ก็สรุปให้แล้วว่าเราควรจะใช้สูตรไหนในการเล่นบ้าง ยังไงก็ฝากขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตาม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้แอดใหม่ได้นะคะ ที่มุมด้านล่างขวามือของหน้าจอของทุกคนนะคะ คลิกติดตามแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลงให้แบบอัปเดตเป็นรายวันสำหรับวันนี้แอดใหม่ไปก่อน สวัสดีค่ะ